รุ่นนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ กับเจ้าตัว เอ็ม จี ไฟว์ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้มันมีดีแล้วนะครับ อย่างแรกเลยคือมีกล้องมองหน้าให้นะครับ กระจังหน้าดีไซน์สวยงามมากนะครับ ไฟคู่หน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ บอกเลยว่าดูสปอร์ตมากๆ ส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นยางแม็กซี่สี่เส้นนะครับ รูปทรงใบพัดขอบ สิบเจ็ด นะครับ มาดูกันว่าภายในว้าวแค่ไหนนะครับ ไปเลย โทนสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังนะครับ หน้าจอทัชสกรีนมีซันรูฟนะครับพวงมาลัย multifunction บอกเลยว่าคันนี้สปอร์ตและสวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับเจ้าของเดิมนะครับติดเรื่องของตัวสปอยเลอร์ดำด้านมานะครับ ด้านหลังนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นระบบ iSmart ด้วยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะครับ ป้ายแดงนะครับ บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ เอ็น แอล จัดให้เพียง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน ลูกค้าครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อสัญญา อย่ารอช้านะครับ รถแบบนี้หายากมากและไมล์น้อยด้วยนะครับ สนใจทักเลย